เอาละครับตอนนี้เราอยู่ใน Anime Brawl All Out ในวันนี้เราจะมีรีวิวตัวละคร ห้า ดาวตัวใหม่ก็คือชิกะนะ ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วย สำหรับ stat ของชิกะที่เลเวลยี่สิบห้าเนี่ย ก็จะมี damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เลือดอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบหก damage ulti ศูนย์ damage เก็บ ulti เนี่ย สองพันเจ็ดสิบสอง แล้วก็ speed เขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด สำหรับแอนิเมชันของชิกะนะมีอยู่ สอง รูปแบบนะ รูปแบบแรกเนี่ยจะเป็นการเข้าไปโจมตีใส่ศัตรูตัวเดียว โดยแอนิเมชันรูปแบบที่สองของชิกะเนี่ยจะเป็นการ buff damage ให้เพื่อนร่วมทีมนะ โดยการ buff damage เนี่ยเท่าที่เห็นนะในรูปบวกนะจะ buff damage สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตี ห้า hit การ buff damage ถึงจะหายไป ส่วนถ้าเกิดใครที่ไม่ได้อยู่ในรูปบวกเนี่ยจะ buff damage แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตี สี่ฮิตแล้วก็การ buff damage เขาจะหายไป ในทางด้านการใช้ ulti ของชิกะเนี่ยจะเป็นการ buff damage ให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็โจมตีได้ถึง สิบ ฮิต ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวตัวละครชิกะ ห้า ดาวตัวละครใหม่ที่มาในอัปเดตครั้งนี้ ส่วนตัวคิดว่าเป็นตัวละครที่มันน่าจะเน้นลง raid มากกว่า เพราะว่ามันเหมาะกับ buff ตีเดี่ยวนะ และตัวละครตีเดี่ยวส่วนใหญ่เนี่ยเน้นลง raid มาก ในทางด้าน story ถือว่าโอเคเลยเป็นการ buff damage ให้เพื่อนร่วมทีม ใน Infinity นี่ก็ยังเฉยๆอยู่นะ ส่วน พี วี พี นี่ก็เอาไปก็ไม่ค่อยสร้างประโยชน์เท่าไหร่เพราะอาจจะตายก่อนได้ buff damage ซะอีก